สวัสดีครับ วันนี้สวัสดีวัน วันพุธนะครับ วันพุธ วันพุธที่ ยี่สิบห้า มกรานะครับ วันนี้ก็ มาจองเจ้าช้างไวไฟครับ หนึ่งคัน นี่วันนี้ผมเลือกเป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี นะครับ แล้วก็เพิ่ม โรลเลอร์ครับ จาก สิบ ลูกเป็น สิบเอ็ด ลูก แล้วก็มี ปั๊มครับ ที่ผมเลือกปั๊ม ผมใช้ปั๊มเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ ปั๊มตัวใหม่ ครับ ทั้งปั๊มทั้งมอเตอร์ ตัวเดินนะครับ ก็เลือกปั๊มครับ ปั๊ม ยี่สิบสี่ เป็นมอเตอร์ตัวเดินนะครับ ก็ เลือกสีเขียวนะครับ เขียวเหลือง พอดี สีเหลืองเป็น เป็นวันเกิดนะครับ วันเกิดยายนะครับ สีวันเกิดยาย เออ เป็นของขวัญวันเกิดนะครับ วันเกิดผมเกิดวันที่ ยี่สิบสอง มกรานะครับ วันนี้ก็มาได้ฤกษ์ได้ยามนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มกราเรามาจองรถ เจ้าช้าง ไวไฟนะครับ ก็สวยครับ สวยมาก นี่ผมก็มีคูโบต้าครับ สองคัน ดี ซี หนึ่งร้อยห้า นะครับ นี่ก็มา งานมันเยอะครับ เอาไม่ทันกันเลย โอ้ หาคันใหญ่ไปคันนึง